มาเลยมาเลย
โอเคผมไม่ร้องไม่ถูกคีย์ด้วย มันเละมันเละอ่ะถอดอ่าในช่วงนี้ก็
ใส่แว่นทำไม
มึงเป็นเหี้ยแล้วบอย สนุกมากเนี่ยพอให้ตีให้ตีตีใหญ่เลยเชี่ยเลยให้กูถอดแว่นให้มึงเดี๋ยวงานเข้า
ทำไม ทำไมมีอะไร
ทำไมถอดแล้วกูชอบผู้ชาย
อีตุ๊ด
ไม่กูไม่ได้ยืมแล้วสองพัน เล่นเลยเจ็บๆพ่อแม่ไม่ตี
อ่ะให้ตีคืน
ตีคืนนะ อ้าวพอแล้ววันนี้ตลกคาเฟ่กันเลยขอบคุณมากแล้วก็หมดรอบแรกแล้วนะครับรู้สึกว่าเจ็บก้นๆไงไม่รู้อ่ะ
ทำไมอ่ะ
เหมือนจะตกเก้าอี้ เหมือนจะตกเก้าอี้เลยโอ้ยเหี้ย อ้าวพอแล้วแก่แล้วก็อย่างเงี้ยครับเดี๋ยวช่วงนี้ไปพักผ่อนแล้วกันช่วงนี้ทาแป้งไม่ค่อยติดหน้า
ทำไมวะ